สวัสดีผู้ติดตามรับชมรับฟัง ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับ การเล่าเรื่องนิทานพื้นบ้านภาคอีสาน วันนี้ ผมครับ Phanupat ธงศรีก็จะนำเรื่องราว เกี่ยวกับวรรณกรรมอีสานเรื่อง กำพร้าผีน้อย มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับ ที่เมืองแห่งหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งครับ กำพร้าพ่อและแม่ ได้เที่ยวขอทานเขากินจนโตเป็นหนุ่ม จากนั้นจึงถูกขับออกจากเมือง มาทำไร่ทำนาณดอนแห่งหนึ่ง เมื่อข้าวพืชงอกงามขึ้น ก็ได้มีสัตว์ต่างๆมากิน แม้ว่าเขาจะไล่อย่างไรก็ไม่ไหว เอาอะไรมาทำเครื่องดัก ก็ยังขาดหมดไม่สามารถป้องกันได้ จากนั้น เขาจึงไปขอเอาสายไหม จากย่าจำสวน ย่าจำสวนคนนี้ ก็เป็นคนของพระราชา ก็คือดูแลสวนให้พระราชาเลยครับ ทีนี้ พอได้สายไหมมา เขาก็มาล้อมรอบสวนของตัวเองไว้ จากนั้น ก็มีช้างตัวหนึ่ง เข้ามา กินพืชผักของเขา ทำให้เขาใช้เส้นไหมนั้น จับช้างได้ ช้างเมื่อถูกจับได้ก็กลัวตาย จึงร้องขอชีวิต และบอกว่า จะให้ของวิเศษแก่เขา โดยถอดงาข้างหนึ่งให้ ท้าวกำพร้าผีน้อย จึงปล่อยไป จากนั้นเขาจึงเอางาช้างมาไว้ที่บ้าน ต่อมา ท้าวกำพร้า ได้เห็นเสือ ลักลอบเข้ามาในบริเวณของสวน เขาจึงได้เอาสายไหมนั้น มาดัก จึงได้เสือ เสือ ก็กลัวท้าวกำพร้าผีน้อย จึงยอมเป็นลูกน้อง โดยบอกว่า ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนเมื่อใด ตนก็จะมาช่วยทันที ต่อมา มีอีเห็นเข้ามาทำร้ายสวนเหมือนกัน อีเห็น เมื่อโดนจับ ก็ยอมเป็นลูกน้องเช่นเดียวกับเสือ ต่อมาเขาได้จับพญาหงส์ พญาหงส์เนี่ยคือนกนะครับ นกรุ้ง คล้ายๆกับนกอินทรี พญาหงส์ก็ยอมเป็นลูกน้องอีก และตัวสุดท้ายที่จับได้ จากการที่เขาสังเกตหลายวันหลายคืน ก็คือผีน้อย เพราะมาขโมยกินปลาที่ใส่ ซึ่งเขาใส่ไว้บริเวณคันแทนา เพื่อที่จะดักปลา ผีน้อยก็ยอมเป็นลูกน้อง เมื่อท้าวกำพร้าได้งาช้างมาแล้ว ก็เอามาไว้ที่บ้าน ในงาช้างนั้นนะครับ ได้มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อสีดา อาศัยอยู่ในงาช้าง นางได้ออกมาทำอาหารไว้รอท้าวกำพร้า ทุกวัน ทุกวัน ท้าวกำพร้าก็เกิดสงสัยว่า เอ๊ะ ใครน้อ มาทำอาหารไว้รอเรา กลับจากทำงาน กลับจากหาของป่า ก็มีคนเตรียมอาหาร เตรียมกับข้าว พับผ้าซักผ้าไว้ให้ ทีนี้ท้าวกำพร้านะครับ ก็เลยลอบสังเกต และก็วางแผนแอบซุ่มดู คืนนั้นเอง เขาก็ได้เห็นว่ามีหญิงสาวออกมาจากงาช้าง จากนั้นพอเขาเดินขึ้นไปบนบ้าน ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นก็กลับเข้างาช้างทันที วันต่อไปเขาจึงตั้งใจไว้ว่าจะแอบมองดูซิ และก็วางแผนลักลอบทุบงาช้างของนาง และวันนั้นก็มาถึง เมื่อท้าวกำพร้าผีน้อยทำท่าออกไปสวน แล้วนางก็ออกจากงา มากวาดบ้านถูบ้าน ทำกับข้าวไว้รอท้าวกำพร้าผีน้อย เมื่อท้าวกำพร้าเห็นดังนั้น ก็แอบไปหลังบ้าน แล้วก็ทุบงาช้างเข้าให้ จากนั้นทั้งสองก็จึงเกิดความรักด้วยกัน โดยที่นางไม่สามารถหลบหนีเข้าไปอยู่ในงาช้างได้อีก นางจึงอยู่กินเป็นสามีภรรยากับท้าวกำพร้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความสวยงามของนางสีดาได้ยินไปถึงหูพระราชา เมื่อพระราชาได้ให้เสนาอำมาตย์และก็นักสืบมาแอบดู ก็ได้เห็นว่าสวยจริง พระราชาจึงใคร่จะยึดเอาเป็นของตัวเอง แต่ก็กลัวคนจะติเตียน จึงได้ท้าท้าวกำพร้าทำการแข่งขันต่างๆ โดยถ้าท้าวกำพร้าแพ้จะยึดนางสีดามาเป็นพระมเหสี แต่ถ้าพระองค์แพ้จะยอมยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง การแข่งขันนั้นคือ ชนวัว ชนไก่ แข่งเรือ การแข่งขันปรากฏว่าท้าวกำพร้านั้นชนะทุกครั้ง เพราะในการชนวัวนั้น เสือแปลงเป็นวัวมาช่วยท้าวกำพร้า ชนไก่ อีเห็นก็แปลงเป็นไก่มาช่วย กัดไก่ของพระราชาจนตาย ในการแข่งขันเรือนั้น พระยาหงส์ก็ได้ไปขอร้องให้พญานาคมาช่วย พระยานาคก็ได้แปลงเป็นเรือ ชนะการแข่งขัน และทำให้เรือของพระราชาล่ม แล้วกินคนทั้งหมด เมื่อพระราชาตายแล้ว ได้รวมหัวกับบ่างลั่วตัวหนึ่ง โดยให้บ่างลั่วร้องเรียกวิญญาณของนางสีดามาหา โดยร้องครั้งแรกนางก็ไม่สบาย ครั้งที่สองนางสลบไป ครั้งที่สามนางจึงตาย วิญญาณของนางจึงมาอยู่กับพวกผีพระราชา ส่วนท้าวกำพร้าได้ปรึกษากับผีน้อย ผีน้อยบอกว่าอย่าเพิ่งเผา จะตามไปดูดวิญญาณของนาง หากอยู่ที่ใดก็จะช่วย เมื่อผีน้อยทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว จึงวางแผนจะจับบ่างลั่วตัวนั้นให้ได้ จึงเข้าไปตีสนิทกับบ่างลั่ว จากนั้นจึงสานของ ข้องเนี่ยเป็นอุปกรณ์ใส่ปลานะครับ ครั้งแรกสานด้วยไม้ไผ่ แล้วให้บ่างลั่วเข้าไปข้างใน แล้วให้ยันดู ปรากฏว่าข้องใบนั้นแตก ครั้งที่สองจึงสานด้วยลวด แล้วบอกให้บ่างลั่วเข้าไปในนั้น แล้วให้ลองยันดู ปรากฏว่าข้องใบนั้นไม่แตก จึงรีบหาฝามาปิด แล้วรีบเอามาให้ท้าวกำพร้า บังคับให้บ่างลั่วร้องเรียกเอาวิญญาณนางสีดากลับคืนมา ไม่เช่นนั้น จะฆ่าบ่างลั่วตัวนี้เสีย จากนั้นด้วยความกลัว บ่างลั่วจึงร้องเรียกเอาวิญญาณของนางกลับมา โดยร้องครั้งแรก นางก็เริ่มเคลื่อนไหวตัว ครั้งที่สอง นางกระพริบตา แล้วเริ่มขยับแขน ขยับขา จากนั้นก็เริ่มขยับหัว แล้วก็ฟื้นขึ้นมา ครั้งที่สาม นางสามารถลุกนั่งได้ แล้วก็ดื่มน้ำ จากนั้นก็เป็นปกติทุกอย่าง พอปกติทุกอย่างแล้ว ท้าวกำพร้าจึงหลอกว่า ขอดูไอ้ที่ร้องเอาวิญญาณคนได้ไหม บางลั่วจึงแลบลิ้นออกมาให้ดู ท้าวกำพร้าจึงตัดสินใจดึงปลายลิ้นของบางลั่วออกมา แล้วตัดลิ้นบางลั่วนั้นเสีย เพราะกลัวมันจะร้องเอาวิญญาณไปอีก บางลั่วจึงร้องไม่ชัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนท้าวกำพร้ากับนางสีดา ก็ได้ปกครองกลายเป็นพระราชาและพระราชินีของเมืองแห่งนั้น แทนพระราชาที่ได้ตายไปแล้ว สนุกไหมครับ สำหรับเรื่องราวของท้าวกำพร้าผีน้อย เป็นวรรณกรรมสำคัญของภาคอีสานนะครับ ถ้าหากท่านใดอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับวรรณกรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ภูมิบ้านนามเมือง ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องนี้ไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับผม